ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอยู่เนาะครับเนาะวันจันทร์ ที่ 26นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มจะพามาเบิ่งตัวเลขแนวทาง <coughs> หลักหน่วยบนครับ FC แบบ 4 ตัว นะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ยาวอยู่ครับ FC 20กว่างวดแล้วเดินดีครับ เดี๋ยวพ่อแต้มพาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะจาก 2-3 งวดย้อนหลังเบิ่ง 2-3 งวดนี่เนาะครับ FC เนาะ331 583 42 271 300 284 876 929 332 ล่าง 83 725 298 604 210 ล่าสุดนะครับ FC เนาะ943 703ล่าง 75 971 540 631 432 <coughs> ยัดครับคำเนอร์ FC คือ เลขหน้าครับ FC <coughs> เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหน้าครั้งที่สอง เลขท้าย ครั้งที่หนึ่งเลขท้ายครั้งที่สอง ก็คือครบเบิดนะครับ FC ครับครบเบิดเลย นะครับเนาะ971 540 631 432ครับ พ่อแต้มก็เลยบ่เขียนตรงนี้นะครับเด้อ ครบเบิดเนาะครับเนาะ บัดนี้ หลักหน่วยบนนะครับ FC เนาะ หลักพันครับ FC หลักพัน หลักหน่วยล่าง ครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อย เลขหน้าครั้งที่สอง หลักร้อย หลักสิบ เลขหน้าโอเลขท้ายครั้งที่ หนึ่ง หลักสิบ เลขท้ายครั้งที่สองหลักหน่วย ครับ FC มากไว้คือโปรแกรมนี่ก็ได้เนาะครับเนาะ หน่วยสิบร้อยพัน หน่วยสิบร้อยพัน หลักพันนะครับ FC หลักพันหลักหน่วยล่าง หลักร้อย หลักร้อยหลักสิบ นี่ครับ ชัดเจนเนาะครับ FC เนาะ บวกเลยครับบวกไปพร้อมกันครับ FC หลักพันคือ1เนาะครับเนาะ1บวก2บวก2บวก3บวก0ไม่ต้องบวกมาบวก8เนาะครับเนาะ8บวก6บวก ครับได้22ครับ FC 22โอ้22มีกี่22เฮาก็เอา2 3 4 5แบบ4ตัวนะครับเด้อ FC หลักหน่วยบนเนาะครับเนาะ ต่อมาเนาะครับ FC เนาะ หลักพันคือ9 9บวก3บวก7บวก2บวก9บวก0ก็บ่ต้องบวก0ก็บ่ต้องบวกนะครับเนาะได้30ครับ FC ครับ30พอดี30 30เฮาก็เอาตัว0เนาะครับ FC เนาะ30กับ0 1 2 3ครับ เอางวดล่าสุดนะครับเนาะงวดที่จะถึงนี่วันที่1ตุลาคม65นี่ หลักพันก็คือ3นะครับ FC เนาะ3บวก หลัก หน่วยล่าง5 5บวก9บวก5บวก4บวก3บวก2บวก ครับได้31ครับ FC 31 30เฮาก็เอาแต่1เนาะครับเนาะ1 2 3 4นี่ครับ FC เลข4 <laughs> แต่ว่าเลขมันเป็นเลข4ตัวนะครับ FC 4ตัวนี่ให้เฮาระวัง เพราะว่าโอกาสมันสิมานำกันก็ได้แม่นบ่ครับ FC ได้สูตรไปแล้วลองมาเฮ็ดย้อนเบิ่งเดินดีครับ20กว่างวดนะครับ FC นี่ หลักหน่วยบนนี่ ถ้าเฮาสิเอาแต่หลักหน่วยเนาะครับ FC เนาะที่บอก332นี่2นี่ก็ถือว่ามาเข้าหลักหน่วยแม่นบ่ครับ แต่ว่ามันมานำกัน32แม่นบ่ครับงวดที่ผ่านมาคือกันแม่นบ่ครับนี่703 703 0มันก็มานำกันเห็นบ่ครับ แต่ว่าเฮาเอาหลักหน่วยเดี๋ยวเขาเตรียมนึงมันก็มันซับนี่ก็ชัดเนาะครับ FC เนาะถ้าเฮาเอาหลักหน่วย3นี่ก็มาหลักหน่วยแม่นบ่ครับ แต่ว่ามันมานำกัน03งวดนี้คือกัน อันนี้มันเป็นหลักหน่วยบนเนาะ FC เนาะเข้าใจเนาะครับเนาะครับนี่งวดที่จะถึงนี่ครับ FC ให้ระวัง ถ้าครูบาอาจารย์ในนักคิดนักคำนวณมีหลักสิบดีๆก็เอามาจับเลยครับ แต่ว่าแนวโน้มงวดนี้เนี่ย ที่พ่อเตรียมให้ไปหลักสิบบนนั่นมันมีอิหยังล่ะ4กับ7บ่ครับ ให้ระวังตัวนี้ครับนี่ FC งวดที่มาพ่อเตรียม <laughs> พ่อเตรียมได้ลงให้ FC ไปแล้วนี่ครับนี่ ให้ระวังนี่เมียนเบิดเลยอยู่ที่พ่อเตรียมจับให้ FC ไปนี่เห็นบ่ครับนี่ให้ระวังคืองวดนี่สองงวดเห็นบ่ครับ มานำกันเบิดทั้งสองงวดเลยนะครับแต่ว่าเฮาเอาหลักหน่วยนี่ก็ระวังครับงวดสิมานี่ให้ระวังนะครับเด้อนี่ที่พ่อเตรียมมาร์กไว้นี่เพราะว่ามันเป็นเลข4ตัวนะครับ FC เนาะเลข4ตัวมันก็สามารถสิมานำกันได้เฉพาะพ่อแต้มเฮ็ดให้3งวดนี่มันมานำกันเบิดทั้งสองงวดเลยนี่ครับ ก็คือหลักหน่วยบนเนาะครับ FC เนาะนี่ เฮาหลักหน่วย ถ้าครูบาอาจารย์นักคิดนักคำนวณได้หลักสิบดีๆ ตัวเดียว จังเสียเฮาก็เอามาจับ ลองเบิ่งกับหลักหน่วยลองเบิ่ง นะครับก็ถือว่าเลขบ่หลายหาง คันเฮาได้หลักสิบจากตัวเดียวนี่หรือสองตัวนี่ครับแม่นบ่ครับ แล้วเฮาก็มาตัดออกเอา คือพอแต้มลงไปให้หลักสิบบนมันมีเลขสองตัวเนาะครับเนาะ ก็ลองเอามาจับเบิ่ง มันได้อีหยังหลักสิบบนที่พ่อแต้มให้ไปมันได้4กับ7บ่ครับ คัน4มาจับกับ41 42 43 44แม่นบ่ครับ71 72 73 74เนี่ย มันก็สิเลยเป็นเลข8หาง เฮาก็ตัดเอา นะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งได้ครับเด้อ FC วันที่1 ตุลาคม 65เนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันครับ FC ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าเลข4ตัวมันก็โอกาส มันก็มีหลายเนาะครับเนาะมันบ่คือเลขน้อยตัว ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์นักคิดนักคำนวณในหลักสิบเก่งๆก็เอามาจับใส่กันลองเบิ่งเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน ครับ20จักงวดแล้วก็พ่อแต้มก็จำบ่ได้ นะครับ20กว่างวดละ ที่เขามาแล้วนี่ FC ได้สูตรไปแล้วก็ลองมาเฮ็ดคำนวณย้อนหลังเบิ่ง นะครับเนาะเลขหน้าครั้งที่1เลขหน้าครั้งที่2เลขท้ายครั้งที่1เลขท้ายครั้งที่2นี่แม่นเบิด พ่อแต้มก็เลยบ่เขียนเพราะอันมาเบิดสุดมันเลยนะครับเนาะ รางวัลที่1เลขล่างเลขนี่แม่นเบิด ครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะคำนวณย้อนหลังถึงเบิดทุกงวดครับ FC ไปหน้าก็บ่รู้จักคนว่ามันสิเดินต่อได้บ่ นะครับเนาะ FC เนาะครับฉะนั้นแล้วเราก็เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเด้อแคปหน้าจอยเบิ่งครับ FC เข้ามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมเนาะครับเด้อ FC กดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแลเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม มีอันใดดีอันใดเด็ด พ่อแต้มก็สิเอามา ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะหรือ FC คอมเมนต์มา พ่อแต้มก็สิเอามาลง ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มขออวยพร FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภถูกหวยรวยเงินกันถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับผม